สวัสดีค่ะทุกคน และนี่คือที่ทำงานใหม่ของฉันนะคะ มีสระว่ายน้ำด้วยวู้ อุ๊ย
โอ๊ย เฮ้ย
เอ้ย ขอโทษค่ะ ขอโทษ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะคุณแอน หนูเป็นแม่บ้านที่คุณแม่คุณแอนติดต่อมาค่ะ มาเริ่มทำงานวันนี้เป็นวันแรกค่ะ
ฉันรอเธออยู่พอดี เอาล่ะ งานแรกที่ฉันจะให้เธอทำเนี่ย ก็คือช่วยทดสอบความเป็นชายของอาร์ตน้องชายฉันหน่อย
ฮะ หมายความว่ายังไงอะคะ
คือฉันกับแม่เนี่ย เห็นน้องชายของฉันเนี่ยครองโสดมานาน ไม่ยอมแต่งงานสักที ฉันกับแม่ก็เลยสงสัยว่าน้องชายฉันน่ะอาจจะไม่ชอบผู้หญิง ก็เลยอยากให้เธอช่วยหน่อย
แล้วหนูต้องทำยังไงคะ
ทำยังไงก็ได้ แค่พิสูจน์ให้รู้ว่าน้องชายฉันน่ะชอบผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ ถ้าเธอทำได้เนี่ย ฉันมีโบนัสให้เธอหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาท ได้ค่ะ ตกลงค่ะ
โอเคจ้ะ
คือ ฉันขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วนี่เธอเป็นใครเนี่ย ทำไมถึงมาอยู่ในบ้านฉันได้
อ๋อ ฉันเป็นแม่บ้านคนใหม่อะค่ะ เพิ่งมาทำงานที่นี่วันแรก
เป็นแม่บ้านคนใหม่ แล้วทำไมถึงไม่ทำงานบ้าน มาทำอะไรตรงนี้
ฉันก็แค่มาเดินสำรวจอะค่ะ เผื่ออะไรอยู่ไหนฉันจะได้รู้อะ
แล้วเมื่อกี้ถ่ายอะไร
เฮ้ย เอาคืนมานะคุณ
นี่ <coughs> นี่เธอนึกบ้าอะไรอยู่เนี่ยฮะทำไมถึงตั้งรูปหน้าจอเป็นรูปนี้
เอาคืนมาคุณ
นี่ ถ้าสำรวจบ้านเสร็จนะ ไปชงกาแฟให้ฉันกินด้วย
เอ้ย เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ
เฮ้ย นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ฉันก็แค่จะถามคุณว่า คุณชอบกาแฟแบบไหนเท่านั้นเองอะค่ะ ว่าแต่ คุณ ชอบสีชมพูเหรอคะ
ฉันจะชอบสีอะไรอ่ะมันก็เรื่องของฉัน เธอมายุ่งอะไรด้วยอ่ะ
ไม่ต้องอายแล้วค่ะ ผู้ชายชอบสีชมพูมันก็ไม่เห็นแปลกเลย
นี่เธอ เธอนี่จุนจ้านนะใช่ไหม ได้
เอ้ย
มานี่
คุณ คุณทำอะไรอะคุณปล่อยฉันนะคุณ
โดนแน่
คุณคุณ
นี่ อยู่เฉยๆดิ
คุณ
นี่เธอต้องเจอแบบนี้ เฮ้ย โอ๊ยคุณคุณ โอ้ย คุณ เธอ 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 นี่เธออย่าเป็นไรนะเธอ ทำไงดีวะเนี่ย เอาจริงเหรอวะ ไอ้ โอ้ย นี่ ใหญ่บ้า นี่เธอแกล้งฉันเหรอ
ก็เอาคืนคุณไงที่คุณโยนฉันลงสระไปเมื่อกี้อย่าคิดว่าเป็นเจ้านายแล้วฉันจะยอมให้คุณแกล้งง่ายๆนะคนอย่างฉันเนี่ยไม่ยอมให้ใครมาแกล้งง่ายๆหรอก
ปากเก่งขนาดเนี้ย เถียงเจ้านายถอดชอดเนี่ย คงไม่เป็นไรแล้วมั้ง รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ละ เดี๋ยวไม่สบาย
เป็นไง ได้เรื่องไหม
ฉันชักไม่แน่ใจแล้วค่ะคุณแอน
ฮะ นี่เธอจะบอกว่าเธอไม่ค่อยแน่ใจว่าน้องชายฉันเป็นชายแท้อย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิคะก็น้องชายคุณแอนอ่ะเขาไม่อ่อนโยนกับหนูเลยอ่ะหนูก็เลยชักไม่แน่ใจแล้วอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เราต้องหาวิธีหาไม้เด็ดมาพิสูจน์ เอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
แต่คุณแอนคะคุณอาร์ตเขาจะชอบผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะมันสำคัญด้วยเหรอคะยังไงคุณอาร์ตเขาก็เป็นน้องชายคุณแอนนะคะ
ฉันรู้ แต่ฉันก็แค่อยากพิสูจน์ให้แน่ใจอ่ะ เพราะว่าฉันกับแม่อะไม่อยากบังคับน้องให้เขาทำอะไรในสิ่งที่เขาไม่ชอบก็แค่นั้นเอง
เข้าใจแล้วค่ะ คุณอาร์ตคะ กาแฟแล้วก็ของว่างค่ะ
ขอบใจมาก
นิ้วก้อยกระดกหรือว่าคุณอาจจะไม่แมนจริงๆแบบเนี้ยต้องพิสูจน์ให้แน่ใจไปเลยดีกว่า คุณอาร์ตคะ ทานของว่างด้วยสิคะ
ของว่าง ของว่างอะไรเหรอ
เปิดดูสิคะ
เฮ้ย อุ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ไม่กรีดแฮะ ทำไมไม่กรีดอ่ะ
กรีดบ้ากรีดบอเลย เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย มาดึงฉันขึ้นเดี๋ยวนี้นะ
เออ ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ย โอ้ย
ของคุณ
โอ้ย
โอ๊ย คุณอาร์ตคุณทำอะไรอะปล่อยฉันนะ
เธอนั่นแหละทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะบอกฉันมาเดี๋ยวนี้
คุณอาร์ตทำอะไรครับปล่อยฉันก่อนนะคะ
ถ้าไม่บอกฉันก็ไม่ปล่อย บอกฉันมานะ ว่าเธอทำแบบนี้ทำไม นี่เธอแกล้งฉันให้หัวใจวายตายใช่ไหม นี่เธอคิดฆ่าฉันงั้นเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณอาร์ตฉันไม่คิดจะฆ่าคุณเลยนะ
แล้วทำไมเธอถึงต้องทำแบบนี้ด้วย บอกฉันมาสิ
เออ ฉัน ขอโทษนะคะแต่คุณแอนสั่งให้ฉันทำแบบนี้
พี่แอนงั้นเหรอ ทำไมพี่แอนต้องให้เธอทำแบบนี้ด้วย
ก็เพื่อพิสูจน์ไงคะว่าคุณอาร์ตเป็น ผู้ชายแท้หรือเปล่า
นี่เธอหาว่าฉันไม่ใช่ผู้ชายแท้งั้นเหรอ
ก็คุณแอนบอกฉันว่าคุณไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลยนี่คะคุณแอนก็เลยสงสัยว่าคุณจะไม่ใช่ผู้ชายอ่ะ
อยากรู้มากใช่ไหม ได้ เดี๋ยวฉันบอกเธอเอง คือ เออ คือฉันขอโทษอ่ะ ก็เธอเองไม่ใช่หรอที่อยากรู้ว่าฉันเป็นชายแท้หรือเปล่าอ่ะ เอ้ยนี่เธอ นี่ ฉันขอโทษ
ว่าไงอาร์ต มีอะไรอ่ะ
เออพี่แอน ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาพี่อะ
ปรึกษาอะไรหรอ
ถ้าสมมติเราไปทำอะไรให้ผู้หญิงไม่พอใจอะเราควรต้องทำยังไงพี่ ถึงให้เขารู้สึกดีขึ้นอะ
แล้วแกไปทำอะไรอ่ะเขาถึงไม่พอใจ
เออคือ
ไปจูบเขา
พี่แอน นี่พี่เห็นเหรอ
ก็ใช่อ่ะสิ แต่แกนึกยังไงอะฮะถึงไปทำกับเขาแบบนั้นอะ หรือว่าแกไม่พอใจที่เขาคิดว่าแกเนี่ยไม่ใช่ผู้ชาย
เออ ไม่ใช่แบบนั้นนะพี่แอน ผมไม่ได้ไม่พอใจเรื่องนั้นผมรู้ตัวเองดีว่าผมเป็นแบบไหน
แล้วทำไมตอนนี้ถึงไม่รู้ล่ะ ว่าที่แกทำแบบนั้นไปอ่ะเพราะเหตุผลอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ ว่าอะไรดลใจทำให้ผมต้องทำแบบนั้นนะ
แต่ฉันรู้ แกชอบเขาไง นี่ให้พี่แนะนำนะแกชอบเขาแกก็ไปบอกเขาก็แค่นั้นเอง หึ
คุณอาร์ตคะ คุณทำอะไรคะเนี่ย
คือ พี่แอนบอกฉันว่า ถ้าจะไปง้อผู้หญิงอ่ะก็ควรมีดอกไม้ไปด้วย
ง้อเหรอคะ คุณอาร์ตคะ ฉันบอกคุณแล้วไงคะว่าฉันไม่ได้โกรธคุณ คุณจะมาง้อฉันทำไมอะคะ
แต่ถือยังไงอ่ะฉันก็ต้องรับผิดชอบกับการกระทำของฉันน่ะฉันขอโทษนะ ที่ฉันฉวยโอกาสกับเธอ
ความจริงฉันก็เป็นแค่แม่บ้านนะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องแคร์ความรู้สึกฉันขนาดนี้ก็ได้ แต่ยังไงก็ ขอบคุณนะคะ
จะไม่ให้ฉันแคร์ความรู้สึกเธอได้ไงอ่ะ ก็ในเมื่อฉันเอ่อ ฉัน
ทำไมคะคุณอาร์ต
ฉัน
คุณอาร์ตคะ ถ้าคุณอาร์ตไม่พูดเนี่ย ฉันจะไปทำงานต่อแล้วนะคะ
ฉันชอบเธอ
อะอะไรนะคะ
คือ ฉันบอกว่าฉันชอบเธอ
อืม ฉัน ไปทำงานต่อนะคะ
เออเดี๋ยวก่อน ฉันบอกว่าฉันชอบเธอแล้วอ่ะ เธอไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ รับดอกไม้จากฉันหน่อยสิ
ขอบคุณนะคะ ฉันก็ มัวแต่เขินอยู่อะ
อะไรนะ
ฉันก็ ชอบคุณเหมือนกันนะคะ ฉันไปทำงานก่อนนะคะ
ลุ้นตั้งนานนึกว่าจะไม่กล้าพูดซะแล้ว ไอ้น้องชายคนนี้นี่
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันสาธุ ไม่ใช่ฉัน
เฮ้ยพี่มด พี่จะรีบหมุนทำไมเนี่ยนางเอิงเอยน้องคนสุดท้องเรามันยังไม่มาเลย
ฉันไม่รอแล้วเว้ยเสียเวลา เวลาฉันน่ะมันเป็นเงินเป็นทอง
อ้าวพี่แล้วถ้าเกิดไอ้วงล้อเนี่ยมันหยุดที่นางเอิงเอยเนี่ยพี่จะทำยังไงกับแม่
แม่ ก็ ก็ปล่อยไว้นี่แหละ ให้นางเอ๋ยมารับไปแล้วกัน ฉันไม่รอแล้ว ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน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 อย่าเป็นฉันเลยสาธุ
ขออย่าให้เป็นฉันเหมือนกันนะขอละขอละ
นางเอิงเอ๋ยขอให้เป็นนางเอิงเอ๋ยนางเอิงเอ๋ย
ไม่นะไม่นะขอละ
ไปอีกไปอีก
ขอละ
ไปอีกไปอีก เฮ้ย โอ้ย
คนแรกที่ต้องเอาแม่ไปอยู่ด้วยก็คือพี่พี่มด
เฮ้ยบิวนี่แกหัวเราะบ้าบอหรอแกวะเนี่ย แกหัวเราะเยาะฉันงี้นะ ฉันขอให้แกเป็นลายต่อไปที่พาแม่ไปดูแล
เอ้า
บิว บิว ไอ้บิวไอ้บิว
ไงเป็นเงี้ยทำไมฉันจะต้องมาเป็นคนที่สองที่ต้องดูแลแม่ต่อจากพี่ด้วยเนี่ยทำไมไม่เป็นนางเอิงเอยวะ
โอ้ย แกจะบ่นอะไรนักหนาวะวิว คนที่ต้องบ่นน่ะฉันนี่ฉันนี่ อีกตั้งหนึ่งเดือนน่ะกว่าจะถึงคิวการเปลี่ยนการดูแลแม่เนี่ย เฮ้ย งั้น เดี๋ยวโทรบอกนางเอ๋ยเลยแล้วกันไม่ต้องมาละ เราเป็นคนสุดท้ายที่ต้องดูแลแม่ได้เลย โอ้ยทำไมจะซวยขนาดนี้วะเนี่ย เร็วๆสิแม่ นี่มันครบกำหนดหนึ่งเดือนของคิวฉันแล้วนะแม่
เบาๆหน่อยสิมด แม่เจ็บนะ
ก็แม่ช้าไงแม่แก่แล้วก็ช้าอย่างเงี้ย นี่บิวยังไม่มาอีกไปไหนวะเนี่ย
ฉันมาแล้วไม่ต้องโทร
นี่นางบิว ถึงคิวแกต้องพาแม่ไปดูแลแล้วนะเว้ยมาให้มันเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม บ้านก็อยู่ห่างกันไม่กี่ซอยเนี่ย ฉันไม่อยากให้แม่ต้องอยู่กับฉันเกินระยะเวลาที่เราตกลงกันไว้นะ
ก็ฉันติดธุระฉันก็เลยมาช้ามันจะอะไรกันนะ แม่จะอยู่บ้านพี่อีกสักสองสามวันเนี่ยแผ่นดินบ้านพี่มันจะทรุดลงดินหรือไง
พอเลยพอเลยหยุดเลยไม่ต้องพูดเลยถึงเวลาละที่แกต้องเอาแม่ดูแลไปแม่ไปไปได้แล้วไป ไป
ไปแม่
ขอบใจมากนะบิวที่ไปรับแม่มา
ไม่เป็นไรอะแม่เออแต่ฉันจะบอกแม่ไว้อย่างหนึ่งนะคือแฟนฉันอะมันไม่ชอบกลิ่นคนแก่แม่ฉันก็เลยจะให้แม่ไปนอนที่ห้องเก็บของหลังบ้านอะแต่ว่าฉันเตรียมที่หลับที่นอนไว้ให้แม่เรียบร้อยแล้วนะ
อะไรนะ ห้องเก็บของ นี่ลูกจะให้แม่ไปนอนห้องเก็บของเหรอ
ใช่แม่แต่แม่ไม่ต้องห่วงนะฉันเตรียมข้าวของเครื่องใช้ไว้ให้หมดแล้วขออย่างเดียวอะแม่อย่าเข้ามาในบ้านหลังนี้เด็ดขาด
ทำไมล่ะ
ทำไมอะเหรอแม่ก็ดูสภาพแม่ดิถ้าแฟนฉันไม่เห็นอะมันต้องไม่พอใจแน่ๆฉันไม่อยากมีปัญหากับแฟนอะแม่แม่เข้าใจฉันปะ ฉันถามว่าเข้าใจไหม
เข้าเข้าใจลูก
เข้าใจก็ดีแหละงั้นแม่ไปพักผ่อนเถอะ
บิวช่วยเดิน
โอ้ยแม่ห้องก็อยู่แค่นี้เองเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วว่ะแม่เดินไปเถอะฉันร้อนฉันจะนั่งพักตรงนี้แหละ
นี่เราเป็นภาระ เป็นตัวที่น่ารังเกียจของลูกขนาดนี้เลยเหรอ ว่าไงลูก
เป็นไงบ้างคะแม่ สบายดีไหมคะ
สสบายดีจ้า
หนูอยากเป็นคนแรกๆที่ได้ดูแลแม่จังเลยค่ะ
แต่หนูอยู่ถึงเชียงใหม่ แม่ว่ามันลำบากในการเดินทางไปไปกลับกลับนะลูก หนูได้คิวสุดท้ายก็ดีแล้ว หนูจะได้มีเวลาเตรียมตัวไง
ค่ะแม่ งั้นเดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนเราเจอกันนะคะ
จ้าองเอ๋ย
รักแม่นะคะ
แม่ก็รักลูกนะ เอิงเอ๋ย
แม่คะ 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 หนูมารับแม่แล้วค่ะ
เอิงเอย นี่มันยังไม่ถึงคิวเธอไม่ใช่เหรออีกตั้งสองวัน
เอ่อ พอดีหนูคิดถึงแม่นะคะ ก็เลยมารับแม่ก่อน แล้วนี่แม่อยู่ไหนอะคะ
เอ่อ อ๋อ แม่นอนเล่นอยู่บนห้องอะเห็นแกบอกว่าเพลียๆเดี๋ยวพี่ไปตามให้นะ
แม่คะ
เป็นไงลูกเดินทางเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะแม่ ไปเถอะค่ะ หนูเตรียมแผนการก่อนกลับเชียงใหม่ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอาหารดีๆ อร่อยๆกินกัน เสร็จแล้วหนูจะพาแม่ไปช้อปปิ้งชุดสวยๆ ไว้ใส่ไปอยู่เหนือกับหนูนะคะ
ทำไมนางเอยมันทำดีกับแม่แปลกๆวะ
ไปค่ะแม่
โอ๊ย อืมเดี๋ยวก่อนสิจ้าน้องเอิงเอยเดินทางมาเหนื่อยๆอ่ะเดี๋ยวพี่บิวอ่ะไปเอาน้ำมาให้กินนะจ๊ะ
เออ
อ่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่น้องเดินทางมาไกลอ่ะเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้
แล้วแฟน
ช่างเขาเถอะค่ะแม่เอิงเอยรอพี่แป๊บหนึ่งนะรออยู่ตรงนี้นะห้ามไปไหนนะเดี๋ยวพี่เอาน้ำเย็นๆมาให้กิน ฮัลโหลพี่ นางเอิงเอยมันมารับแม่ไปแล้วนะ
เอ้า ทำไมมันรับไวจังอะ เหลือเวลาตั้งสองสามวันไม่ใช่เหรอกว่าจะครบเดือน
นั่นน่ะดิพี่มันเลยทำให้ฉันสงสัยว่าทำไมเอิงเอยมันทำดีกับแม่แปลกๆกับพี่ เฮ้ย หรือว่า แม่จะแอบยกที่ดินสิบไร่ให้มันอะที่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายอะพี่
ฮะ ว่าไงนะ จริงเหรอวะ อ่า เอางี้ นางบิว แกถ่วงเวลานางเอิงเอยกับแม่ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่รีบไป
เออเออเออโอเคพี่รีบมานะ นั่นไง
พี่บิว
ฉันนึกแล้วเชียว เป็นอย่างที่ฉันคิดจริงๆด้วย
นางเอิงเอย
พี่มด
ไหนๆวันนี้เราก็อยู่กันครบสามคนพี่น้องแล้วอะเรามาคุยกันแบบเปิดอกเลยแล้วกันจะได้รู้เรื่อง
เรื่องอะไรเหรอคะ พี่บิว พี่มด
ก็เรื่องที่ดินสิบไร่ สมบัติชิ้นสุดท้ายของแม่ไงล่ะ
อะไรนะ
โอ๊ยอย่ามาแกล้งโง่หน่อยเลยได้ปะถ้าแม่ไม่ยกที่ดินให้เธอเธอจะรักแล้วก็ดูแลแม่ดีขนาดนี้ปะ
ใช่ ฉันไม่ยอมแน่ ที่จะยกที่ดินสิบไร่ให้แกคนเดียวอ่ะ
จริง ฉันก็ไม่ยอมที่ดินอ่ะเราต้องแบ่งกันสามคนและเรื่องก็ต้องจบวันนี้ด้วย
ได้ ถ้าพวกพี่ต้องการให้มันจบวันนี้ ฉันก็จะจบให้วันนี้ ความจริงแม่ไม่ได้ยกที่ดิน หรือสมบัติอะไรให้ฉันทั้งนั้นแหละ แต่ไอ้ซองน้ำตาลที่พวกพี่เห็นเนี่ย มันคือผลตรวจที่บอกว่าแม่เป็นมะเร็ง
ว่าไงนะ
มะเร็ง
ใช่ แม่เป็นมะเร็ง แล้วเหตุผลที่แม่เขาอยากอยู่กับลูกๆ เพราะว่าเขาอยากใช้เวลาที่เหลืออยู่กับลูกๆ ก่อนที่แม่จะไม่มีเวลาอยู่ แต่พวกพี่ทั้งสองคนก็ผลักไสไล่ส่งแม่ เห็นแม่เป็นภาระ เป็นตัวน่ารังเกียจ
นี่ นี่แกรู้เหรอ
ใช่ ฉันรู้ แม่เล่าให้ฉันฟังหมดทุกอย่างแล้ว พี่ๆ ฉันถามหน่อยเถอะ ตอนที่เราโตมา ใครเป็นคนเลี้ยงเรามาเหรอ ไม่ใช่แม่เหรอ แม่คนเดียวใช่ไหม นี่แสดงว่าพี่ลืมไปหมดแล้วเหรอ ว่าแม่ของพวกเราต้องลำบากแค่ไหน ที่เลี้ยงเรามา แล้วทำไมอ่ะพี่ แค่แม่คนเดียวอ่ะทำไมเราถึงดูแลไม่ได้ แล้วแบบนี้พี่จะเรียกตัวเองว่าลูกได้ยังไง ตอนนี้เราก็ประสบความสำเร็จกันทุกคนแล้ว ฉันผิดหวังในตัวพวกพี่จริงๆ แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้าพวกพี่เห็นแม่เป็นภาระ เป็นตัวน่ารังเกียจ ต่อไปนี้ ฉันจะดูแลแม่เอง พวกพี่ไม่ต้องมายุ่ง อ๋อ แล้วพี่สองคนก็วางใจได้เลยนะ ว่าที่ฉันดูแลแม่ มันไม่ใช่เพราะเรื่องเงิน กตัญญูอ่ะพี่ มันไม่ต้องรอเวลาหรอกนะ เพราะแม่ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิต หวังว่าพี่สองคนคงจะเข้าใจนะคะ แม่คะ เราไปกันเถอะค่ะ
นี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย
นั่นสิพี่